สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเกษตรอินทรีย์วิถีอีสาน นี่บ่าวก้องพนมไพร มาพอพี่พอน้องอีกเทื่อนึงนะครับ ในเรื่องเล่าของการ ทำการเกษตรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเรื่องราวของ วิถีคนอีสานเนาะมื้อนี้ ขออนุญาตพาพี่พอน้องมา ในแนวของวิถีคนอีสานนะครับ เนื่องจากว่า คลิปก่อนๆนะครับที่เห็น ละเฮ็ดคลิปไปนำไล่มดแดงไปนำ เตา บางทีบ่าวก้องได้มาทำการซ่อมแซมหลังจากที่ ทะลุนะครับหลังจากที่ทะลุ ข้างก่อนแล้วให้น้องเขามาซ่อมให้ จุดไปประมาณสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์ แต่ว่าความร้อนบ่ลดลงนะครับ ความร้อนของเตาบ่ลดลง ก็เลยปล่อยไว้แล้วก็มาลาดใหม่มาลาดเตาใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้ ความร้อนลดลงแล้ว นะครับ จะมาเปิดเตานะครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาเบิง ว่า เตาที่เปิด นะครับหลังจากที่ซ่อมเตาแล้วเนาะ จะได้ทานมากหน่อยส่ำใด แล้วก็เชื้อเพลิงที่อยู่ในนี้มันเป็นไม้บักขามแห้ง ที่เขาโค่นลงแล้วก็นอนถิ่มไว้ประมาณหลายเดือนนะครับ เป็นไม้แห้ง หลายท่านบอกว่าไม้แห้ง มันจะบ่มอดมันจะบ่ไหม้มันจะ บ่ดับมันจะเป็นไหม้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเชื้อเพลิงมันจะหมดมันจะบ่ได้ทาน วันนี้บ่าวก้องพนมไพรกันเลยจะมาพิสูจน์มาพิสูจน์ว่า มันจะอยู่ในนี้มาเบิ่งนำกันนะครับนะ ว่ามันจะได้ทานหรือได้กี่เท่าหลังจากที่ซ่อม ปะผุนะครับเตามาแล้วนะครับ อ่าละอ่าอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ เอาเฮ็ดผู้เดียว นี่ครับ ที่เก็บถ่าน อ่าคุคุ เฮ็ดผู้เดียวก็เอาสิละเนาะคุถัง นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับตอนการเปิดเนาะ เราจะมาเซาะเซาะปาก ครับเซาะปากเตานี่ เราจะเอาขวด ตามชมกันเรื่อยๆนะครับ เอาไว้ใส่ไหมนะครับเนาะ ใส่ มันหลุดนะครับ หมดพอหมด โอ้ เราเปิดเตาแล้ว เราต้องเปิดแบบ เฮ็ดเป็นก้อนๆนะครับเฮ็ดเป็นก้อนๆไว้ เราก็ตั้งแต่เวลาเราปิดไม้เราจัง เอาเอาตัวนี้มาปิดทับคือเก่านะครับ เฮ็ดเป็นก้อนๆไว้ เบิ่งภายในแล้วโอเค ใส่ได้ครับ อาจจะไม่ได้หลายเนาะ แต่ว่าบ่าวก้องถือว่าโอเคอยู่ โอเคครับ ถ่านเต็มเตา เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ไปไรไปไหน อ่ะถ่านเต็มเตาครับ ปรากฏว่า มันเป็นถ่านไม้เก่าพี่น้องเอ้ย ถ่านไม้เก่าถ่านไม้ขาม นี่ครับ ได้ขี้เถ้าเยอะกว่าถ่าน แต่ว่ากับบ่แม่นขี้เถ้าเบิด อ่านี่คือ บทเรียนและประสบการณ์นะครับเนาะ เดี๋ยว จะทำการเก็บสอบครับแต่ว่ายังมีไอห่อนวือวืออยู่เด้ครับ สังเกตเบิ่ง อาน่าจะเป็นจาก มีอากาศเข้า เพราะว่าฝนที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ปากเตาเปิดเนาะปากเตาเปิดทั้งนอกครับ ฝนที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ เฮ็ดให้ อากาศเข้าเฮ็ดให้ ฟืนในเตาอบนี่บ่บ่ดับนะครับเนาะ เดี๋ยวรอบนี้เอาซ้ำนี่รอบหน้าแก้มือใหม่เดี๋ยวบ่าวก้องจะ เอาถ่านเข้าสอบเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันว่ามันได้จักสอบนะครับนะ ไป เบิ่งถ่านเอา เข้าสอบแป๊บนึง เฮ็ดอยู่พี่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย หาผู้ที่มาเบิ่งก็บ่มี หาผู้ที่มาเบิ่งซอยก็บ่มีหรอก เอาแขนแขนนี่แหละเนาะ หัวหน้าครอบครัว เราต้องไม่บ่น มาแล้วมาแล้ว เนี่ยก็กวน เนี่ยก็กวนมาแล้วพี่น้อง
ได้บ่เรา
ได้อยู่ เอาไปเทเอาไปเทเอา
สิไปสวนหาลุง
เออ
แต่ใจสวน ใหม่เบิดเลยบ่ ว้าย
พ่อได้ใส่อยู่
หลายทางเลย มันมันห่อนอยู่บ่มันยังห่อนอยู่
บ่ไม่เห็นแล้วดับแล้ว เอาไปที่
โอ้ยเขาสิไปอันนั้นไปอันเอาอันนั้นมาเอาให้ลูกเขา
เอาไปที่ลูกเอาสอบไปใส่
เอามันหนูมองทางไหนค่ะ
บอบอ
มันเป็นอย่างที่เราทำ
สายโทรทัศน์อยู่ เดี๋ยวบัง
อะไรซ้ำนี่
เอาไปเทเอาสอบไปใส่ เอาสอบไปใส่ มันมันสปีดได้อยู่ด้วยเนาะ
ราคาดีเลยละ
เออ ยกกล่องมาไทยไก่ ระวังมันหลุดนะ มันมันยังมีความห่อนอยู่เห็นไหม มันประทันใหม่เบิดก็มีเด้ ประทันใหม่เบิดก็มี ไอ เอามาดิ เอาคู่ไหมพ่อ โอเค เดี๋ยวยังมานับสอบกันนะ มานับสอบกันครับ อันนี้ลักษณะ ถ่านบ่มอดพี่น้องถ่านบ่มอด นี่ครับ ถ่านบ่มอดจะเป็นจังซี่เด้อ เดี๋ยวจะเอาน้ำมามอด ถ่านในเตาบ่มอดแสดงว่ามีการ มีอากาศรั่ว อากาศรั่วอากาศบ่แน่น เฮ็ดเฮ็ดให้เฮ็ดให้ถ่านนี่เป็นเป็นผง นี่ครับ ถ่านบ่มอด นั่นแหละเอานอนลงนอนลงเอาสอบยัดเข้ายัดเข้า เออเอาถ่านยัดเข้ายัดเข้าสั่น
ใช่
ว้า ตั้งไว้สิ
อืมใช่ครับ ไป
ใจสีนอนซื้อ
ไปมั่ว
ใจแล้วละ อ่ะพี่น้องเอ้ยคันสมกัน มาโดน บทสรุปตอนนี้ได้สามสอบด้วยครับสามสอบ อ่ะเรียนรู้และแก้ไขกันไป พื้นเขาเผาถ่านเขาได้สิบสอบ บ่าวก้องพนมไพร เขาได้เทียละสามสอบพี่น้องเอ้ย นะครับไปเบิ่งทางในกันเนาะ นี่ครับ ข้างในมันมันจะเป็นผงธุลี เฮากะ ปล่อยให้เพิ่น เงียบสงบสักก่อนนะครับเนาะยังมีเปลวไฟอยู่หรือว่าระวังไฟอยู่ เดี๋ยวจังจะเพิ่นอันไม้มอดหมดแล้ว จังจะมาเก็บเอาขี้เถ้าถ่านนะครับขึ้นไป ผสมดินปลูก นะครับในแนวทางเกษตรอินทรีย์ต่อไป อ่ามาเบิ่งกันเต็มๆวันนี้ ขอบคุณนะครับพี่น้อง สุขสุขคนนะครับที่มา เรียนรู้หรือว่ามาเบิ่ง บ่าวก้องเปิดเตา หลังจากที่ซ่อม นะครับเตาทะลุมาเรียบร้อย ครั้งแรกที่ซ่อมเตาเสร็จนะครับเนาะ กะ พิสูจน์ได้แล้วนะครับว่าการปิดปล่องไฟสำคัญ การควบคุม อากาศสำคัญนะครับในการ เผาเตาอบนะครับเนาะ วันนี้กับผ้ามาเรียนรู้นำกันนะครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามและก็การเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สำหรับคลิป เอ่อวิถีชาวบ้านวิถีคนเอาถ่านของกองพนมไพรนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ ไปปฏิบัติภารกิจอื่นก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว ไม่คลิปหน้าเกี่ยวกับกิจกรรม กิจกรรมเกษตรอินทรีย์วิถีความพอเพียง แล้วก็ ในแนวทางของ วิถีคนอีสานเขายังว่าพบปะกันไว้นะครับเนาะ สำหรับวันนี้บ่าวก้องพนมไพรกับ ก่อนค่ำกันลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ